หมอครับอยากจะสอบถามเรื่องประวัติของคุณหมอเลยครับประวัติในการที่มาเป็นคุณหมอรักษาในเรื่อง หมอเฉพาะทางหูคอจมูกครับ
ครับ คือหลังจากจบการศึกษาแพทยศาสตร์ครับก็ได้ไปศึกษาต่อทางด้านหูคอจมูกอีก3 ปีนะฮะก็เริ่มมาทำงานที่โรงพยาบาลราชบุรีตั้งแต่ปี 2525 ครับก็พบว่ามีคนไข้ ที่ป่วยด้วยโรคมะเร็งทางด้านหูคอจมูกโดยเฉพาะมะเร็งกล่องเสียงมีจำนวนไม่น้อยนะครับที่ต้องทำการรักษา ทั้งมีการผ่าตัดและฉายแสงนะซึ่งบางอย่างบางส่วนเราก็สามารถทำเองได้บางส่วนก็ต้องส่งต่อไปรักษาที่กรุงเทพนะครับ ปัญหาที่พบก็คือว่าคนไข้ที่ทำผ่าตัดกล่องเสียงไปแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะพูดได้เหมือนคนปกติกลายเป็นคนใบ้ไม่สามารถสื่อสารได้นะครับก็มีปัญหาในเรื่อง ทั้งทางร่างกายและจิตใจแล้วก็ต่อสังคมและคนรอบข้างครับ
ครับแล้วผลของการรักษาของคนไข้เนี่ยคุณหมอเป็นที่น่าพอใจของคุณหมอไหมครับ
ครับมีคนไข้จำนวนมากที่ หลังจากผ่าตัดแล้วไม่สามารถพูดได้เนี่ย เมื่อมาเข้าคอร์สฝึกพูดด้วยหลอดอาหารของเราแล้ว ก็ ประมาณ 70-80% นะครับสามารถที่จะพูดได้ใกล้เคียงกับคนปกตินะฮะสามารถสื่อสารกับคนรอบข้างได้นะครับ
แล้วเสียงตอบรับของคนไข้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับผู้ที่มารับการฝึกพูดด้วยหลอดอาหารนะครับเสียงตอบรับ ดีเกือบ 100% ครับเขารู้สึกว่า มีความสะดวกนะครับเนื่องจากว่าเดิมเนี่ยถ้าผ่าตัดที่กรุงเทพต้องไปฝึก พูด ด้วยหลอดอาหารที่กรุงเทพเช่นที่ศิริราชที่จุฬานะฮะซึ่งการเดินทางไม่ค่อยสะดวกนะถ้ามีที่ราชบุรีนี่ก็ถือว่าเป็นความสะดวกนะฮะทุ่นค่าใช้จ่ายแล้วก็สามารถที่จะมาร่วมได้ตลอดครับ
แล้วที่มาของการรักษาครับเป็นยังไง
ที่มาของการรักษาคือว่ามีคนไข้จำนวนหนึ่งนะครับ ที่เราดูแลอยู่เนี่ยเราพบปัญหาอย่างคือหลังจากผ่าตัดกล่องเสียงแล้วเนี่ย เขาเป็นใบ้ไม่สามารถที่จะพูดได้นะครับมีปัญหาหลายๆอย่างนะครับซึ่ง ทำให้บางคนไม่สามารถประกอบอาชีพได้นะครับบางคนก็จะมีปัญหาในครอบครัว เราก็เลยคิดหาทางว่าเราจะช่วยคนกลุ่มนี้ได้อย่างไรนะครับก็ได้ปรึกษานักกายภาพบำบัดซึ่งเขาทำการฝึกพูด แต่พบว่า คนที่มีกล่องเสียงเนี่ยยังไม่สามารถที่จะสอนคนที่ไร้กล่องเสียงให้ฝึกพูดได้นะครับ ทาง พวกเราก็เลยได้ติดต่อทางสมาคมผู้ไร้กล่องเสียงแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งทางสมาคมก็ได้กรุณาจัดส่งวิทยากรมาทำการฝึกสอนมาตั้งแต่ปี 2546 จนถึงปัจจุบันนี้ครับเป็นเวลา 9 ปีแล้ว
ครับแล้ววิธีการและขั้นตอนในการรักษานะครับเป็นอย่างไรบ้าง
ครับหลังจาก คือคนที่จะมาฝึกเนี่ยจะต้องผ่านการผ่าตัดกล่องเสียงหรือว่าฉายรังสีรักษาบำบัดมะเร็งเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงระยะฟื้นฟูที่ว่าต้องมาฝึก พูดด้วยหลอดอาหารเนี่ย ขั้นตอนก็คือเราจะมีชมรมนี้จะมีวิทยากรจาก สมาคมผู้ไร้กล่องเสียงแห่งประเทศไทยมาทุกวันพฤหัสที่ 3 ของเดือนนะครับ โดยที่ทางวิทยากรจะแนะนำขั้นตอน การฝึกพูดด้วยหลอดอาหารนะครับ ซึ่งมันจะมีแบบ เบื้องต้นกับหลักสูตรชั้นสูงนะครับ เบื้องต้นก็คือจะมี เทคนิคการให้กลืนลมเข้าไปในกระเพาะ แล้วก็เรอออกมานะเพื่อที่จะให้เปล่งเสียงคำพูดเป็นคำๆนะโดยจะใช้วิธีการจิบน้ำชาหรือว่าจิบน้ำบ่อยๆนะ เมื่อพูดได้ถึงขั้นหนึ่งแล้ว สามารถพูดประโยคสั้น ๆ ได้แล้ว ก็จะมีหลักสูตร ที่เรียกว่าหลักสูตรเร่งรัดอีกอย่างหนึ่งคือ ฝึกพูดด้วยเทคนิคการฉีดอากาศในนะซึ่งสามารถจะพูดต่อเนื่องได้ยาวเป็นประโยคเช่นคนปกติครับ โดยจะมีหลักสูตรเร่งรัดนี้ประมาณปีละ1ครั้ง จัดหมุนเวียนทั่วไปตาม ชมรมแต่ละแห่งทั่วประเทศ ซึ่งที่ราชบุรีได้จัดมาแล้ว ครั้งนี้เป็นครั้งที่3นะครับ
ครับแล้วระยะเวลาในการรักษาล่ะครับ
ระยะเวลาที่ใช้ก็ ส่วนใหญ่ต้องใช้เวลาเป็นปีนะครับ เนื่องจากเรามีการฝึก เดือนละครั้งนะครับ เวลาที่เหลือนี่เขาต้องไปฝึกเองที่บ้านนะฮะแล้วก็ มารับคำแนะนำจากทางวิทยากรจากสมาคมผู้ไร้กล่องเสียง ทุกวันพฤหัสที่3ครับ โดยมากจะต้องฝึกเป็นเวลาค่อนข้างนานกว่าจะประสบความสำเร็จ แต่มีบางรายครับฝึกอยู่แค่2ครั้งก็สามารถพูดได้แล้ว แต่มีบางรายก็ ฝึก หลายครั้งก็ยังเปล่งเสียงได้ไม่ค่อยมากนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลและขึ้นอยู่กับ ว่าเขาได้รับการผ่าตัดมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับแล้วปัจจุบันเนี่ยมีผู้เข้ารับการรักษาประมาณกี่คนครับ
ที่มีอยู่ประจำก็ ครั้งละ10ประมาณ10คนนะครับ ปีหนึ่งก็ประมาณเฉลี่ยแล้วประมาณ40คนต่อปี แต่ถ้าเป็นหลักสูตรเร่งรัดซึ่งมีมาจากหลายที่นี่ก็มีประมาณ 30-40 คนนะครับ
ครับแล้วอยากคุณหมออยากจะฝากถึงคนไข้ที่
ครับก็อยากจะฝากถึงผู้ป่วยที่รับการผ่าตัดกล่องเสียง กลายเป็นคนที่เป็นใบ้ไม่สามารถพูดได้ ซึ่งอยู่ในเขตละแวกนี้นะครับว่า บางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าทางโรงพยาบาลราชบุรีเนี่ยมีชมรมผู้ไร้กล่องเสียง และมีครูฝึกจากสมาคมผู้ไร้กล่องเสียงแห่งประเทศไทยมาฝึกให้ทุกวันพฤหัสที่3ของเดือนนะครับ ท่านสามารถมาติดต่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกของชมรมได้นะครับ โดยไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายนะแล้วก็จะช่วยให้ท่าน สามารถติดต่อกับผู้อื่นได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้นะไม่ต้องทนทุกข์อยู่กับการที่ไม่สามารถพูดได้ครับ
แล้วอยากจะฝากอะไรถึงคนไข้บ้างครับ
สำหรับคนไข้นะครับก็ อยากจะฝากว่าพวกคนที่ต้องได้รับการผ่าตัดนะครับ และกลัวว่าจะพูดไม่ได้เนี่ยขอให้ท่านมาดูตัวอย่างของคนที่ผ่าตัดแล้วยัง และสามารถพูดได้นะครับ ซึ่งการผ่าตัดนี้สามารถรักษาให้หายขาดได้ถ้าเป็นระยะที่ยังเป็นไม่รุนแรงลุกลามนะครับ แล้วก็เราจะมีกิจกรรมของอื่นๆอีกครับเรียกว่ากิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน คือผู้ที่รับการผ่าตัดมาก่อนแล้วก็จะให้ความช่วยเหลือพวก รุ่นหลังที่เพิ่งได้รับการผ่าตัด รวมทั้งมีการฝึก เรื่องการใช้ชีวิตต่างๆ ให้ท่านทราบนะครับ